สวัสดีครับ ผมอมรรถบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสตราด้า 4 ประตูนะครับ ลูกค้าขับมาตีเทิร์นนะครับ ขับจากกรุงเทพฯมาฮอดผมนี่ 586 กิโลนะครับ ผมรับประกันเครื่องดี แอร์เย็น พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ รถคันนี้ขอขายตัดสด 49,000 บาทครับ กลับบ้านเลยนะครับ คันขับบ่ฮอดบ้าน เครื่องเสียก่อน กลับมาเอาเงินคืนกับผมเลยนะครับ มาเบิ่งรถกันเลยครับ พ.ร.บ. ขาด 2 ปีนะครับ รถคันนี้ ขาดแต่ปี 65 นะครับ ดีไปคุยได้เนาะคันนี้ ยกเว้นสีนะครับ สีขี้ร้ายนะครับ มา ขี้ร้ายจังไหนนะครับ นี่ การแตกเห็นบ่ แต่ว่าเครื่องดีแอร์เย็น 49,000 เอาไปเลยนะครับ มา ข้างหลังนี่ใส่กล้องดูให้เรียบร้อยแล้ว ต่ำๆนะครับ กับล้อแม็ก จัดทรงอ่ะ ถือว่างามเลยล่ะ มา คุณเบิ่งกันเลย โอ้ย โอ้ สภาพนี่นะ 49,000 ครับ เท่ๆ เอาไปขายของนำคลองถม บ่ต้องมีหนี้มีสินนะครับ ขับไปเลยครับนี่ ภายในก็บ่แม่นยางเก่านะครับ เอาไปตกแต่งเองจักหน่อยก็น่าใช้แล้วนะครับ แต่ว่าแอร์เย็น 49,000 นะครับ ว่าผมสิสตาร์ทฟังเสียงให้เบิ่งนะครับ ฝากไว้แน่นะครับ ติดตามข่อยนำแน่เด้อ อ้าว ภายในเป็นเกียร์ อ้าว มา ผมเบิ่งเครื่องเลย เครื่องดี แอร์เย็น น้ำบ่ดัน คนบ่ไหล ใครได้ไปคิดฮอดข่อยแน่นอน อ้าว น้ำไม่ดันคนไม่ไหลนะครับ เนี่ย อ้าว เห็นบ่ เครื่องงามนะครับ ผมบ่ทันล้างเครื่องนะครับ อ้าว ฝากไว้แน่นะครับ เนี่ย น้ำไม่ดันคนไม่ไหลนะครับ ถือเงินมา 49,000 ครับ กลับบ้านเลยนะครับ เอ้า ฝากไว้แน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข่อยนำเด้อนะครับ ขอบคุณครับ